สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็มาพูดถึงในเรื่องของ AI for Education นะครับ ซึ่งเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ ในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ก่อนเราจะไปพูดถึงในเรื่องของ AI for Education เรามาพูดถึงในหัวข้อหลักของเราก่อนนะครับ ก็คือคำว่า เอ ไอ เอ ไอ คืออะไรนะครับ เรามาพูดถึงในเรื่องของ เอ ไอ ก่อนนะครับ เรามาดูกันเลยครับ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ก็คือเครื่องจักรที่มีฟังก์ชันในการทำงาน หรือในการทำความเข้าใจ เรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆ เช่น การรับรู้ การเรียนรู้ และการให้เหตุผล รวมทั้งถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆ เครื่องจักรที่มีความสามารถเหล่านี้ เราเรียกมันว่าปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า เอ ไอ นั่นเองนะครับ อ่ะ เราก็มารู้แล้วว่า เอ ไอ ก็คือเครื่องจักร เครื่องจักรที่คอยแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นจึงสามารถกล่าวได้ว่า เอ ไอ ถือกำเนิดขึ้นเมื่อเครื่องจักรมีความสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวมันเองนะครับ ซึ่ง เอ ไอ นะครับ ก็ถูกแบ่งออกเป็นหลายระดับตามความสามารถ หรือว่าตามความฉลาดของ เอ ไอ นะครับ โดยจะวัดจากความสามารถในการให้เหตุผล การพูด ทัศนคติของ เอ ไอ ชนิดนั้นๆ ตัวนั้นๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์นะครับ เราก็จะรู้ว่า เอ ไอ นั้นมีกี่ระดับ เราต้องมาเปรียบเทียบกับมนุษย์นะครับ เราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เอ ไอ นะครับ ถูกจำแนกออกเป็น สาม ระดับนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง นะครับ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์เชิงแคบ หรือเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์แบบอ่อนก็ได้นะครับ คือ เอ ไอ ที่มีความสามารถเฉพาะทางดีกว่ามนุษย์ คือเก่งในเรื่องที่แคบๆ หรือว่าเก่งในเรื่องเฉพาะทางนั่นเองนะครับ ก็คือเช่น เอ ไอ ที่ช่วยในการผ่าตัด อาจจะเชี่ยวชาญเฉพาะในเรื่องการผ่าตัด ดีกว่าคุณหมอในยุคปัจจุบัน แต่แน่นอนว่า เอ ไอ ตัวนั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะให้มันไปทำอาหาร หรือให้ไปร้องเพลง หรือว่าให้ทำสิ่งอื่นๆ นอกเหนือจากการผ่าตัดได้ สิ่งนี้นะครับเราเรียกว่า เอ ไอ เชิงแคบ หรือปัญญาประดิษฐ์เชิงแคบนั่นเองนะครับ ในระดับที่สองนะครับ ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปนะครับ คือ เอ ไอ ที่มีความสามารถระดับเดียวกับมนุษย์นะครับ สามารถทำทุกๆอย่างที่มนุษย์ทำได้ แล้วก็มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับมนุษย์มากนะครับ และในส่วนที่สามนะครับ จำแนกออกมาในระดับที่สามก็คือปัญญาประดิษฐ์แบบเข้ม หรือว่า เอ ไอ ที่มีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์หลายๆด้านนะครับ เราจะเห็นได้ว่าวิทยาการของมนุษย์นะครับ ในปัจจุบันเนี่ย อยู่ที่จุดเริ่มต้นของ เอ ไอ เพียงเท่านั้นนะครับ เอ ไอ นะครับถูกก้าวหน้าไปมากกว่ามนุษย์นะครับ เราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์แบบเข้มหรือว่า เอ ไอ ที่มีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์นั่นเองนะครับ อ่ะเราก็มารู้ว่า เอ ไอ ในระดับ สาม ระดับเนี่ยที่เรานำมาเปรียบเทียบกับมนุษย์เนี่ยแล้วเรารู้ว่า สาม ระดับมีอะไรเราก็ทราบกันแล้วนะครับ ก็คือมีเชิงแคบ มีทั่วไปแล้วก็มีแบบเข้มนะครับ รวม สาม ระดับ อ่ะเราก็มารู้ในหัวข้อเบื้องต้นแล้วนะครับ ในหัวข้อถัดไปเราก็จะเข้าเรื่องของเราก็คือ เอ ไอ กับการศึกษา เอ ไอ กับการศึกษากับผลงานที่ผมเรียนก่อนกลางภาคนะครับ ผมได้นำมาเสนออาจารย์ในวันนี้นะครับ ก็คือการสร้างรูปภาพจากข้อความ การแปลภาพเป็นวิดีโอ แล้วก็การสร้าง deepfake นะครับ รวมสามอย่างนะครับ เรามาดูอย่างแรกนะครับ อย่างแรกก็คือการสร้างรูปภาพจากข้อความ อ่า เป็นชิ้นงานที่หนึ่งนะครับ การสร้างรูปภาพจากข้อความ โดยใช้โปรแกรม Stable Diffusion นะครับ ในการนำมาสร้างเป็นรูปภาพ ให้เกิดความน่าสนใจ และเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ ถือว่าเข้ากระแสได้ดีมากๆเลย เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเห็นใน Facebook เป็นต้นนะครับ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดไอเดียในการสร้าง ผู้เรียนสามารถสร้างง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องลงโปรแกรม และที่สำคัญนะครับ ผู้เรียนออกแบบเป็นชิ้นงานของตัวเองได้เลยนะครับ ออกแบบชิ้นงานเป็นของตัวเองได้ โดยใช้ไอเดียของตนเองได้เลยนะครับ อ่ะเพราะว่าสิ่งนี้นะครับ การสร้างรูปภาพจากข้อความเนี่ย มันเปิดกว้างนะครับ เปิดกว้างให้เราได้เกิดไอเดียของตัวเองว่าเราจะสร้างอะไร เราจะสร้างให้สื่อถึงอะไรนะครับ เราก็จะเห็นได้ในเบื้องต้นนะครับ อ่าเรามาดูการใช้งานโปรแกรมนะครับ การใช้งานโปรแกรมเนี่ยก็คือโปรแกรม Stable Diffusion เนี่ย ก็คือผมเนี่ยสร้างฟอนต์มาจาก Photoshop นะครับ สร้างฟอนต์มา แล้วก็มาลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดูโดยการหา prompt หา prompt ให้เหมาะสมนะครับ หา prompt เป็นรูปภาพมาแล้วก็มาลองเล่นดู อ่ะ นี่ครับ ก็ขึ้นก็เป็นก้อนเมฆเขียนว่าธนนนท์อ่ะ แบบนี้ก็คือเป็นการเล่นแบบง่ายๆนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี้ยที่เห็นกันเนี่ยก็จะนำมาฮิตในเรื่องของการสร้างการทำชื่อจังหวัด อ่ะ เรามาดูในถัดไปว่าการทำชื่อจังหวัด หรือว่าการสร้างชื่อตัวเองเนี่ยกับสิ่งต่างๆเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างในการสร้างรูปภาพจากข้อความนะครับ อ่ะ ที่ผมพูดไปก็คือฮิตในเรื่องของจังหวัดนี่นะครับ ก็คือยกตัวอย่างมาอย่างจังหวัดชัยนาทนะครับ จังหวัดชัยนาทเนี่ยก็เป็นเมืองนกเนาะ เราก็หาพร้อมที่เกี่ยวกับเมืองนก เกี่ยวกับป่าไม้ เกี่ยวกับป่า สัตว์ป่าสวยงามนะครับ แล้วก็หา รูปแบบตัวอักษรนะครับ ฟอนต์ที่เหมาะสมนะครับ กับคำว่าชัยนาทอ่ะก็กลายเป็นการสร้างรูปภาพจากข้อความนี่ชัยนาทนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชื่อผมนะครับ ก็เป็นอาหารคือข้าวผัดกุ้งเนาะ ข้าวผัดกุ้งแล้วก็มีข้อความที่เขียนว่านนท์เนาะ ก็เป็นการประยุกต์ใช้อย่างดีนะครับ ทำให้เกิดไอเดียที่ดูน่าสนใจนะครับ อ่ะ ในส่วนของมีประโยชน์ต่อวงการการศึกษาอย่างไรนะครับ อ่า ในส่วนของนี้นะครับ เราได้นำความรู้นะครับ ในส่วนนี้มาประยุกต์ใช้ในการนำเสนองานให้ดูน่าสนใจได้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นนำเสนองานนำเสนอโปรไฟล์ของตนเอง ชื่อของตนเอง โดยการออกแบบ อย่างเมื่อกี้นะครับ ออกแบบหรือว่าเรานำอาหารมาแล้วเราออกแบบเป็นชื่อของตนเองนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่การนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการนำเสนองานเนี่ยก็คือเหมือนว่าเราอาจจะใช้รูปภาพของเราหรือว่าเราอาจจะใช้ตัวตนของเราบวกกับชื่อของเราก็ได้นะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างอาชีพอ่าไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ อย่างการออกแบบชื่อจังหวัดชัยนาทนะครับ การออกแบบชื่ออำเภอเนี่ย สัญลักษณ์ของรูปภาพเป็นอะไร อย่างสัญลักษณ์ของจังหวัดชัยนาทเนี่ยก็เป็นนกเนาะ แล้วก็มีรูปภาพนกเป็นต้นนะครับ อ่ะอย่างเช่น อย่างจังหวัดของตนเองออกแบบป้ายสถานีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้ดูน่าสนใจนำมาประยุกต์ใช้ในการโฆษณานำไปสร้างรายได้นะครับ ให้กับตนเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อวงการการศึกษานะครับ เรามาดูในส่วนของผลกระทบนะครับ มีผลกระทบทางการศึกษาอย่างไรนะครับ การสร้างชิ้นงานนี้นะครับ ก็มีขั้นตอนที่มากมายอ่ะอาจเกิดการสับสนได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ มีการใช้อินเทอร์เน็ตที่มากในการรันโปรแกรมนะครับ แล้วก็มีข้อจำกัดในการสร้างชิ้นงาน อาจจะจำกัดครั้งในการออกแบบ แล้วก็จำกัดความคิดในการออกแบบของ เอ ไอ นะครับ ซึ่งบางทีเราเนี่ยต้องการให้ออกแบบตามที่เราต้องการเนี่ย อย่างออกแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย วัดวาอารามอาจจะออกแบบได้ไม่เหมือนจริงนะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่าเป็นยุคของ เอ ไอ นะครับ มีมาตรการป้องกันในการใช้เนื้อหา หรือเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นในทางที่ไม่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็คือการสร้างชิ้นงานเนี่ยควรมีขอบเขตในการสร้างนะครับ ไม่งั้นจะเสี่ยงต่อเนื้อหาข้อมูล แล้วก็การใส่ข้อมูลในลงโปรแกรมเนี่ยล้วนมีความเสี่ยงนะครับ ควรตรวจข้อมูลให้ชัดเจน แล้วก็เช็คเนื้อหาให้เหมาะสมกับการสร้างชิ้นงานนะครับ อันนี้นะครับก็ควรมีมาตรการในการป้องกันนะครับอ่ะผมก็ได้ยกตัวอย่างมาตรการในการป้องกันมาให้ทราบกันนะครับ ในส่วนหัวข้อที่สองนะครับ หัวข้อที่สอง การแปลภาพเป็นวิดีโอนะครับอ่ะการแปลภาพเป็นวิดีโอเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเนาะ ชิ้นงานที่สอง การแปลภาพเป็นวิดีโอ โดยใช้โปรแกรม Kaiber นะครับในการสร้างผลงาน อันนี้จะดูน่าสนใจแล้วนะครับ ก็คือโดยการนำรูปภาพไม่ว่าจะเป็นภาพของเราหรือว่าภาพคนที่เราสนใจ ไอดอลเรา ดารา นักแสดงชื่อดัง มาทำเป็นวิดีโอ ทำเป็น เอ็ม วี นะครับ โดยใส่เพลงให้ดูน่าสนใจ โดยมีเมนูคำสั่งต่างๆ ให้เราออกแบบมากมาย สามารถเลือกออกแบบได้หลากหลายเลยนะครับ การใช้งานโปรแกรมนะครับ โดยเราก็เข้าเว็บไซต์ Kaiber ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ กด แล้วก็เราก็กดที่เมนูเนาะ ตามที่บอกเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา Kaiber โปรแกรมเว็บไซต์ Kaiber นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ว่าที่ผมออกแบบมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร สนุกไหมอ่ะนี่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างการแปลภาพเป็นวิดีโอนะครับอ่ะเดี๋ยวลองชมอีกรอบหนึ่งเนาะนี่มันก็จะเปลี่ยนจากรูปภาพเรานะครับ เป็นรูปภาพ เอ ไอ เป็นการ์ตูนเนาะให้เราได้เห็นกันแต่เราต้องโหลดเพลงมาคือโหลดเพลงมาผมเลือกโหลดเพลงนี้เพลงนี้มันดูน่าตื่นเต้นดีผมก็ลองโหลดมาเล่นดูก็โอเคนะครับ ก็ดูดูน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ มีประโยชน์ต่อวงการศึกษาอย่างไรนะครับ ก็คือนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการนำเสนองานให้ดูน่าสนใจอย่างเมื่อกี้นะครับ อย่างรูปภาพเนี่ยเป็นรูปภาพที่ผมยืนนะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ในการนำเสนองานให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างวิดีโอหรือว่าทำ เอ็ม วี ต่างๆ ให้โดยใช้หน้าตาของผู้อื่นมาสร้างเป็นวิดีโอนะครับ ถ้าพูดในทางการศึกษาเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ร่วมกับการผลิตสื่อการสอนให้กับนักเรียนได้ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยดูสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือไม่ต้องไปสร้างโปรแกรมมากมาย ไม่ต้องไปใช้ทุนในการซื้อโปรแกรมนะครับ แค่นี้เราก็ได้ เราก็ได้วิดีโอที่ดูน่าสนใจแล้วนะครับ มีผลกระทบอย่างไรต่อการศึกษานะครับ ก็การสร้างชิ้นงานเนี่ยอาจจะทำให้เสียหายได้ในเรื่องของเพลงที่นำมาใส่ชิ้นงาน ก็บางทีอาจจะโดนลิขสิทธิ์ของเขานะครับ อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนได้อ่ะอันนี้เราก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเราจะใช้นำไปใช้ในการศึกษาอาจจะใช้ในการสื่อการสอน ใช้ในการนำเสนอผลงานของตนเองนะครับ เราก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ มีมาตรฐานการป้องกันใช้เนื้อหาหรือเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นในทางที่ไม่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ คือเราห้ามนำไปใช้ในทางที่ผิดเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นการแอบอ้าง หรือว่าโดนลิขสิทธิ์อาจจะให้ทำให้เกิดการเดือดร้อนได้เช่นกันนะครับ อ่ะมาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับ คือการสร้าง Deepfake นะครับ การสร้าง Deepfake เป็นชิ้นงานที่สาม ของผมนะครับ ก็คือเป็นการสร้างผลงานโดยสร้างผลงานผ่านโปรแกรม Swipeflex นะครับ โดยชิ้นงานนี้นะครับ ต้องติดตั้งโปรแกรม Swipeflex ลงเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี โน้ตบุ๊ก Windows ต่างๆ สามารถลงได้ แต่ MacBook ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าลงได้หรือไม่นะครับ หลังจากนั้นเราสามารถสร้างผลงาน สร้าง ผลงานได้ทั้งภาพและวิดีโอนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ที่ผมสร้างไว้ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานโปรแกรมนะครับ หน้าโปรแกรมก็จะเป็น Swipeflex แบบนี้ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ผมเลือกเป็นรูปภาพดารามานะครับ ก็คือผมเลือกเป็นรูปภาพดารามา แล้วก็ เลือกเป็นรูปภาพของผมนะครับ นี่ใส่กับดารานะครับ เราจะมาดูกันว่าพอสร้างแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ ตัวอย่างนะครับ นี่ก็พอสร้างแล้วก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆผมแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งรูปภาพที่เรานำมาแล้วก็รูปภาพของเรานะครับ ก็จะเกิดความ แตกต่างแล้วก็ดูน่าสนใจนะครับ อ่า อันนี้เป็นรูปภาพนะครับ เรามาดูเป็นวิดีโอ
โอ้
นะครับ
พี่ขอโทษ
เนี่ย
พี่ขอโทษที่ปล่อยให้อเจ้ารอนาน
อันนี้ก็จะเป็น before เนาะ อันนี้ก็เป็น after
พี่ขอให้เรากลับมามั่นกันเช่นเดิมได้หรือไม่
เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหม ก็คือรูปภาพของผมเนี่ย
ท่านเชื่อว่าเราเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันอย่างนั้นหรือ
มัน มีความแตกต่างนะ ระหว่าง before กับ after เราให้ทุกคนลองดูกันนะครับ นี่คือตัวอย่าง
ถ้าเช่นนั้น
นะครับ
รอได้ไหมเจ้าคะ
รอได้ นานแค่ไหนพี่ก็จะรอ
รอชาติหน้าแล้วกันเจ้าค่ะ
อ่ะ มันจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ
โอ
มีความแตก้ต่าง
พี่ขอโทษ
อ่ะ เราก็พอเข้าใจนะครับ
พี่ขอโทษที่ปล่อยให้อเจ้า
เรามาดูในส่วนของประโยชน์ต่อวงการศึกษาอย่างไรนะครับ ชิ้นงานของเรานะครับ นำเสนอความสนใจโดยการนำหน้าเรานะครับ นำหน้าของเราเนี่ยแปลงไปเป็นไอดอลที่เราชอบนะครับ มีสามารถนำไปโฆษณาหรือว่าทำสื่อเพื่อประยุกต์ใช้ในการสอนได้เช่นกันนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการลงโปรแกรมนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ นะครับ มีประโยชน์ต่อวงการศึกษาก็คือเกิดความสนใจเราสามารถสร้างผลงานของเราเพื่อไปใช้ในวงการการศึกษาได้นะครับ แล้วก็มีผลกระทบอย่างไรนะครับ ก็คืองานของเราเนี่ยอาจนำไปถูกดัดแปลงไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางด้านการศึกษา วิดีโอในที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยอาจไม่ชัดเจน เพราะว่าถูกออกแบบใหม่ จากที่หน้าตาของเราเนี่ยที่เราสามารถนำไปใช้ในการสอนได้เนี่ยสื่อการสอนได้ ก็หน้าตาของเราอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะว่าถูกออกแบบใหม่เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีมาตรการอย่างไรในการ ป้องกันใช้เนื้อหาหรือว่าทางเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นในทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็คือเราห้ามนำไปใช้ในทางที่ผิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนำไปแอบอ้าง หรือว่าจะโดนลิขสิทธิ์ หรือว่าจะทำความเดือดร้อนได้เหมือน กันนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างงานของผมนะครับ ที่ผมนำมา พูดถึงในเรื่องของ เอ ไอ กับการศึกษานะครับ นะครับ ก็ได้รับทราบรับรู้กันนะครับ ก็คือถ้าหากผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดผิดไปประการใด หรือว่าพูดไม่ชัดเจน หรือว่าพูดขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาด้วยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณสวัสดีครับ